หายไปได้
ใช่เหรอ
หายไปได้
คืออะไร
ไม่โอ้พูดอะไร
<laughs> อ่า
กูสูงหมดแล้วสองคนเลย
นี่แมปใหม่อะตรุษจีน เนี่ยบ้องแมปตรุษจีน นี่แมปใหม่
Do a little dance.
โอ้ยทำไมมันทำไมฉากนี้มันเหมือนกันเลยอะ
Do a little dance. Do a little love. Down. Do a little dance. Make a little love. Get down.
ใคร
Get down.
ไป
Do a little dance. Get down.
น่ารักจังอ่ะนี่นี่นี่น่ารักมากอ่ะ
Do a little dance. Make a little love. Get down. Get down.
เฮ้ยลองเล่นปืนใหญ่ดีป่ะ มาดิไอ้นั่น โอ้ยบินได้บินได้บินได้ บินได้บินได้
และไอ้เบสอ่ะ
ไปกับสลับ
ร้านเรื่องรับต่อเลย
So good.
อืมเขาส่งจูบให้ด้วยอุ้ยส่งจูบด้วย ส่งจูบ ส่งจูบ ด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว
Mm. My must be kind. In her
อุ้ยน่ารักจังเลยแฟนเธออะ
Skibidi
ไอ้มือผมคืออะไรวะ เกม เนี่ย เอาที่มันอยู่ ตามรอย เนี่ย พูดไง
Mm.
มาชอบดึง ออกมาเสียหลัก สูง
อืม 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 อืม
ไม่ไม่
อืม อืม Good vibe.
เล่นถ้าเล่นแผน
Big enough good vibration. Stim provide good vibrations and stimulate something. Good, good, good vibration.
กดไหนวะ
เฮ้ยมันจะแข่งกินจุไอ้เหี้ย โอ้มึงไงจะแดกจุ
น่ารัก
โอ้มึงจะแดกเด้อไอ้
สวยเพื่อนสวยสวย
โอ้ยกินจุเยอะเจ๊ง สอง
กูบ้า ทำไม
ใครวะ
ไปกิน
เออ ไม่มี ไม่มีไอ้นี่เลย แมปโอ้โหแมปนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เขียว
โอ้โห โอ้โห